สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะในช่องยายปุ๊ Channel มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวต้มผัด เอื้อยจากพัทยามาว่าอยากกิน
ค่ะ
น้องก็เลยจัดให้จ้ะพี่น้อง เบิ่งเฮ็ดว่าแม่นเอาบุญบ้านเคิ่งหม้อบักใหญ่พะนะ โอ้ย อันนี้ ใส่มัน ใส่มันแก้วบ้านเราบ่แม่นมันแก้วมันเผาเดะจ้ะ แถวบ้านเอิ้นมันแก้วก็คือมันเทศ เดี๋ยวสิเข้าใจผิดเนาะ มันแก้วเฮ็ดได้อยู่บ่สิว่าเนาะ เพิ่นห่อแล้วของเพิ่นพู้นน่ะ อูดลูดอาดลาดเฮ็ดคือเจ้าของอยู่เดะจ้ะพี่น้อง กินห่อเดียวอิ่มเบิดบ้าน เบิ่ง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 โพดโพบ่พู้นล่ะ
ข้าวอยากแล้วเนาะ
เฮ็ดอูดลูดว่าแม่นห่ออิหยังอยู่ เอ้ากินห่อเดียวอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคักคักคักอยู่ เต็มอุ้งลุงอิงลิง <laughs> ก็ห่อใส่ไอ้บักกล้วย แต่ว่าเพิ่นบ่ใส่ถั่วเหลืองห่อบ่มีแต่อย่างเดียวเด้อจ้า เบิ่งเด้อสิพามาเบิ่งอีก โอ้ย อย่างหนึ่งจะแม่นเฮ็ดหลายอย่างพู้นล่ะ อันนี้เขาเฮ็ดขนมหมกว่าซั้น อันนี้ปั้นแป้งไว้แล้วจ้าเนี่ยห่อออกมาก็คือสิว่าแม่นไข่ห่านพู้นล่ะเนาะเนี่ย โพดจะแม่นอยากกินหยังหลายนี่ อันนี้นวดแป้งไว้แล้วจ้า นวดแป้งไว้แล้ว นวดแป้งไว้แล้ว แป้งครึ่งกิโล บักใหญ่เลยจ้า อันนี้ก็ใส่มันคือกัน มันเหลืองๆนะ มันแก้วมันเทศนะ เราไปนึ่งเราก็เอามาบด นวดใส่กันกับแป้งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ใส่ขนมเด้อจ้าเด้อนี่ มะพร้าว มะพร้าวกำลังเป็นขี้ช้างว่าซั้นเพิ่นว่า มันมันเราก็เคี่ยวใส่กับอั่นน้ำตาลเนาะจ้ะ คั่วใส่ให้มันแห้งแล้วก็ใส่งาคั่วหอมหอมจ้ะ แซ่บ เดี๋ยวขอห่อก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปพร้อมๆกันเลยจ้า อ่า ทีนี้พี่น้องห่อแล้วแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้นึ่ง ออกมาก็สิลักษณะนี้เนาะจ้ะเนี่ย ขี้ฮ้ายคือคนห่อนี่ล่ะ บ้านอื่นเขาเจ้าเอิ้นว่าขนมนมสาว แต่บ้านข้อยเอิ้นขนมหมก บ่รู้คือกันเนาะ แต่ละเขตบ้านเขาเจ้าสิเอิ้นหยังกันบ่รู้ แต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดก็บ่คือกันเนาะจ้า เอาทีนี้สิเอาไปนึ่งมาเบิ่งหน้าตาตอนที่ว่าสุกแล้วแซ่บบ่น้อหรือจะว่าจั่งใดก็ว่ากันอีกทีลุ้นๆไปนำกันจ้า มือใหม่หัดเฮ็ดจ้า อ้าว อ่าบัดทีนี้พี่น้องมาเบิ่งตอนที่สุกแล้วเนาะ โอ้ยยังร้อนอยู่ สิแกะให้เบิ่งเด้อ หน้าตาสิออกมาแบบใดน้อ เอาไอ เอาช้อนกับจานมาให้แหน่พี่ แซ่บบ่แซ่บก็สิได้ลุ้นกันละบัดนี้ ถามว่าหวานมามันบ่ก็หวานมันอยู่เดะ เปิดลุ้นๆไปนำกันเนาะจ้ะ โอ้ยพี่มาแกะให้น้องแหน่นี่มันคือติดใบตองจั่งซี้แหม เอาอันนั้นขูดๆมาแหน่ช้อนนะ
อืมมันร้อนเนาะ
อืมมันยังร้อนอยู่แป้งยังร้อนอยู่
อืม ดี
โอ้ย แต่แซ่บคือหยัง สร้างแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเคยกินแต่ฝีมืออีแม่ ใส่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียว โอ้ย จะแม่นบ่สร้างเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ หน้าตาบ่งามแต่ว่าแซ่บบ่
โอ้ย
ทั้งหวานทั้งมัน แซ่บ แต่ถามว่าหน้าตาไม่โอเคเลย รอให้มันเย็นพู้นล่ะพี่น้อง งามอยู่เด้จั่งใดสิกล้าเอาให้คนน้อ แซ่บแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ บ่มีแต่แค่นี้เดะ เบิ่งอีกเบิ่งลุ้นไปนำกัน อันนี้คือข้าวต้มข้าวต้มโคมเพิ่นว่าข้าวต้มมัด ห่อใส่กล้วย พี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดคักเฮ็ดโพดเฮ็ดโพ คือมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้ โอ้ยตายตายตายเนาะ อันนี้ว่าลูกสาวอยาก <laughs> อ้าวปิดฝาหม้อไว้ โอ้ยคลิปนี้ก็คือสิขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ ขอไอ้คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ